ข้อควรระวังนะครับ ก่อนที่จะทำการโอเวอร์ฮอนวันนี้ก็มาอีกแล้วครับ Honda Click อันนี้คันใหม่สีใหม่นะครับ ว่า เขาบอก เหมือนว่าจะแจ้งว่าไปทำเครื่องมาแล้วนะครับ แต่ไม่จบนะครับ ทางผมก็มาดูว่าทำไมมันมีควันอีกก็เลย พอเปิดออกมานะครับ บางอ้อเลยนะครับ จุดที่ระวังและก็สังเกตให้ดีคือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ความสูงของหัวน็อตที่โผล่มา ทั้งสี่เสาจะไม่เท่ากันนะครับ สองตัวนี้ กับสองตัวนี้นี่จมนะครับ อันนี้โผล่ครับโผล่มาตั้ง 2-3 เกลียวนะครับ ก็คือ อาการนี้ก็คือหลักเสื้อ ที่ตรง เนี้ยตรงแข้งนะครับสองข้างมันถอนออกมานะครับ ทำให้ ตัวเนี้ย ไม่แน่นเหมือนโยกออกมา การแก้ไขปัญหาของตัวนี้ก็คือเราต้องยกเครื่องออกมานะครับ แล้วก็เอาสองตัวนะ ไปให้โรงกลึงทำ ใหม่เลยนะครับสองตัวนั้นนะ หากทำไม่จบก็ ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่จะให้ 100% เขาต้องเปลี่ยนแข้งนะครับ เปลี่ยนแข้งฝั่งนี้ ฝั่งข้างซ้ายฝั่งตัวเลขครับ แต่การทำมันก็จะ ลำบากนะครับ มันไม่ค่อยจบ แต่หากเราไปทำเกลียวใหม่ มันก็ จบยากเหมือนกันนะครับ เท่าที่สังเกตมา ก็ต้องคุยกับลูกค้าด้วย ว่าจะ รับสภาพได้ไหม เพราะว่าบูทที่ว่าประคองตรงเสื้อสูบสองตัวน่ะตำแหน่งสองตัวล่างมันจะไม่มี พอเขาขยายมาแล้วมันก็จะใส่บูทสองตัวนั้นไม่ได้ ก็เอามาฝากกันนะครับ หากถูกใจช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ